เอาครับมาดูครับควอเตอร์ที่ 2ครับ
หลังคู่ดันหลังคู่ เดิน หลังคู่เดินขึ้นมา
ตอนนี้เรา
ถ้าไม่เดินขึ้นมา
ออกนอกสนามหน่อย มาติดตามกิจกรรม G.Folk Football กันต่อครับสนามฟุตบอลหญ้าเทียมหนองเล็งทรายเทศบาลตำบลแม่ใจครับ
หลังดันขึ้นมาเลยหลังดันขึ้นมาเลย
สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรตินะฮะ
ถ้าไม่ดันขึ้นมาเนี่ยเขาจะกดเขานะ
อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา
ต้องขึ้นมากดเขา หลังดันขึ้น
ควอเตอร์ที่2นี้นะฮะหนองเล็งทรายเราเปลี่ยน
เย้ง หลังอยู่เนี่ยถูกต้องละเนี่ย
จากรุ่น12ให้มาเป็นรุ่น
ถ้าไม่ดันขึ้นไปเขาจะกดเรา
ไม่เกิน10ปีครับ
ต้องดันขึ้นไปกดเขา
ลงไปเล่นกับสันต้นม่วง
เข้าหนึ่งคนลองหนึ่งคน
สันต้นม่วงนี้ยังเป็นชุดเดิมครับ หลังจากที่ควอเตอร์ที่ 1ยังไม่มีสกอร์เกิดขึ้นนะฮะ
ปั้นดันขึ้นปั้นดันขึ้น ปั้นค่อยๆจับขึ้น
0-0
ไม่เป็นไรเข้าหนึ่งคนปั้นสกินหน่อย ปั้นเดินให้เพื่อนหน่อย ตามตัวประกบตามตัวประกบ ตามตัวประกบ
มาละ โอ้โหลูกนี้โอ้โห สกิดแบบนี้เกือบเข้าประตูตัวเองครับ
เกมรับต้องจอกลงปั้นเกมรับต้องจอกลงห้ามดูเพื่อนเล่น เกมรับต้องลงปั้นเกมรับลง
10 นาทีหลังจากนี้มาดูครับสันต้นม่วงจะทำประตูได้หรือเปล่าครับ
ปั้นลงอีกปั้นลงอีก
นี่ครับโอ้โหยืนดีครับผู้รักษาประตูของเรา น้องตินนะ
โอ้นี่ขนาด
โอ้เอาบอลลงสวยครับ โอ้โห
แย่
จังหวะสุดท้าย
หน้าลงมาเอาบอลคน
<laughs> น้อง
ปั้นเป็นหน้าที่ของปั้นอยู่ข้างหน้าปั้นมาแย่งเขาเตะทำไม
พีทนะฮะ
หน้ากลางหายถ้าปั้นลงมากลางจะหาย หน้าที่ของปั้นทำหน้าที่ของตัวเอง ทำหน้าที่ของตัวเอง
ได้อยู่ได้อยู่
มองหาเพื่อนมองหาเพื่อน
เขียวได้ทุ่ม ทุ่มไม่ถูกต้องด้วยนะ นู่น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 ทุ่มหน้านุ่มหน้า มองเพื่อนให้ทั่วๆหน่อย นั่นแหละ
ปั้นมองหาเพื่อนเพื่อนฉีกบอลด้วย
โอ้โห จ่ายช่องนี้สวยแล้วนะแต่แรงไปนิดนึงครับ
หน้าคู่มั่วนิดหน่อย
<laughs> เป็นดีมทีมครับกำลังปั้นนะรุ่น
เข้าคนเดียวเข้าคนเดียว ครับ ประกบเลยประกบเลยประกบเลย ปั้นจอกลงปั้นจอกลงอย่าดูเพื่อนเล่นปั้นจอกลง
นี่โอ้โห
ปั้นว่างปั้นว่างแตะหนึ่งที่มองหาเพื่อน เอาละเข้าคนลองคน
จังหวะนี้เข้าขวาแม่ช้าไปนิดนึงครับ นี่
ยาวเลยยาวเลย บอลลงแตะหนึ่งที่ เรียกบอลหน่อย คุมไว้คุมไว้
อุ้ยมูเปิ่นมา มูเปิ่นมาทำไมมูเปิ่นโดน150ยกอะ
แตะหนึ่งที่
ถามมามีไหนนะมีเนาะมูเขาโดน150ยกเนาะ มูเปิ่นเล่นหัวกันเนี่ย
เข้าคนเข้าคนลองคนเข้าคนเดียว
เล่นจ้า
เต็มเต็มครับลูกนี้จุกไหมจุกนะครับนี่
ปั้นจอกลงอย่าดูอย่าเดินดูอย่ายืนดูเพื่อนเล่นจอกลงเกมรับต้องจอกลง
เอาครับสองลูกนี้โอ้โหยังเซฟไว้ได้ครับแน่นี่
กองหน้าลงมาดึงบอลหน่อย
สาประตูฮะ น้องตินนี่เซฟไว้หลายลูกเลยทีเดียว
ร้อยชัวก็ยังดีอยู่มึงฮะต้องยอม
ปั้นสกินไว้
นี่ครับสันต้นม่วงขึ้นมาใหม่ครับเจาะลูกนี้โกโกโกโอ้โห
หาตัวประกบตามตัวประกบ
ยังเหนียวครับยังเหนียว ทำงานหนักหน่อยนะ นะโกสุดยอดอ่ะ
ลงเกมรับเกมรับจอกลงปั้นเกมรับจอกลงอย่าดูอย่ายืนดู
เอ้ ยเยี่ยมก้าวเดี๋ยว
กองหน้าแยกกันออกชี้กับบอลชี้กับบอล
เนี่ยสำหรับ สันต้นม่วงนะ STM Academy ก็ ตอนนี้ก็ยังเราก็ถือว่าเป็นสมาชิก G4 ฟุตบอลเราแล้วนะ
เคลียร์เคลียร์หลังเคลียร์
ผู้ปกครองก็ได้สนับสนุนเสื้อ G4 ฟุตบอลเราไปครบทีมนะฮะ
จอกลงจอกลงเกมรับจอกลงเรียกบอล ค่อยๆเข้าค่อยๆเข้าเคลียร์เคลียร์
เอาแล้วโหช่วยกันดีมากครับแม่
ปั้นเรียกบอลปั้นเรียกบอลแตะหนึ่งทีเงยหาเพื่อนกองหน้าทำทางหน่อยกองหน้าทำทาง
เอาละ
มองหาเพื่อนมองหาเพื่อน
ลีลาใช้ได้ครับ จ่ายไม่ผ่านนะ
ไป ปั้นจอกลงปั้นจอกลงเกมรับจอกลง ปั้นเรียกบอล
บอลยิงอย่างเดียวเลย
ค่อยๆปั้นเข้าไปค่อยๆค่อยๆจอกลงปั้นเกมรับค่อยๆจอกลงเคลียร์ หลังเคลียร์อย่างเดียวหลังเคลียร์อย่างเดียว
เอาเข้าขวา ผิดจังหวะไปนิดนึงครับ
โอ้ยกอง หน้ามวยตะพูร้องไห้
มันเป็นอะไรอย่างก็รองเท้าเลยนะ นักกีฬาเขานี่ อุ้ย
อยากกินผัดไทยใส่ไข่ดาว
เดี๋ยวต้องไปออกแบบรองเท้าแบบ
มาเด้อ
ค่อยๆค่อยๆจอกลง เคลียร์หลังต้องเคลียร์หลังเคลียร์อย่างเดียวเคลียร์อย่างเดียวกองหลัง
เอาละครับสันต้นม่วง
ปั้นจอกลงปั้นจอกลง
โอ้ยลูกนี้โอ้ยสกัดเข้าประตูตัวเองครับแม่ เป็นยังเป็นยัง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตินบอก กองน้ำคุณเอาซุ่มกลัวกองหลังตรงเข้า เป็นอย่างเอาไหม ไม่เป็นไรครับนี่
หน้าเดินหน่อยหนึ่งคนหน้าหนึ่งคน
1-0 ครับ แม่จังหวะนี้สกัดเข้าประตูตัวเองครับ
หน้าซ้ายเดินหน่อย เย้งเย้ง
คนหน้าขามจิ้มคนนอกนะ
ดันขึ้นเป็นคนกองหลังห้อยคน ขึ้นไปคนห้อยคนหลัง
โอ้โห
เป็นไรเกมรับจอกลง ปั้นจอกมาปั้นจอกมาอย่าเดินปั้นปั้นจอกมา อย่าดูเพื่อนเล่นจอกลงมา ประตูมาเคลียร์ประตูมาเคลียร์
โอ้โหลูกนี้ นี่ครับแม่ ยังเซฟได้ครับน้องตินครับแม่
หน้าลงมารับบอลคนกองหน้าลงมารับบอลคนหนูลงมารับบอลหนึ่งคน
quarter ที่ 2 นะฮะ
หนูลงมารับบอลหนึ่งคนนะ ลงมาดึงบอลหนึ่งคน
จ้า อย่าลืมตำแหน่ง
เลย แตะหนึ่งที่มองหาเพื่อน
ห้ามลืมตำแหน่ง
ปั้นเรียกบอล
เอาละครับทะลุไปแล้วนี่ครับโอ้โหยังไม่พ้นเคลียร์แม่
ค่อยๆค่อยๆกองหลังอย่ามั่วกองหลังอย่ามั่ว
เอาละทะลุอีกแล้วครับยังสกัดได้ไหมโอ้โห
ไม่หลังอย่าล้วน
ยังช่วยกันดีครับ
หลังล้วนหลังล้วนยืนตำแหน่งยืนตำแหน่ง กลางเขาหายนะตอนนี้กลางเขาหายนะ กลางสู้เขาไม่ได้กลางเราหาย
นาวี นาวี นาวี
แตะหนึ่งที่
นาวีครับถ้าบอลมาถึงลงมาช่วย ถ้าบอล
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆอย่าพวดอย่าพวดถ้าพวด
ลงมาช่วยกลางอันละ
เขาเลยค่อยๆอย่าพวดลูกอย่าพวดค่อยๆคุมเชิงไว้ ไม่ต้องตามไม่ต้องตามปั้นปั้นปั้นยืนดูเพื่อนทำไมปั้นเขาเป็นสกรีน
อ้าวไม่มีใครเข้า
หน้าที่ของกลางเข้าไปสกรีนบอลให้เพื่อนหน่อย
มาละ เอาละ เอาละสามคนน่ะดูเลย
3-2 3-2
มารับบอลมารับบอล
ขึ้นขึ้น
ขึ้นละขึ้น ยังได้อยู่อีกที อีก1 นาทีทุ่มไปทางหน้าไปทุ่มมาตั้งหลังนะ
ค่อยๆเข้าค่อยๆเข้าลูกพวดละพวดละ เชี่ย
เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ค่อยๆค่อยๆอย่าพวดอย่าพวดอย่าพวด พวดละ เยี่ยมเชี่ยเชี่ยเชี่ย
ให้เรียกพัดไทยสีไข่ดาว
กลางเขาหายกลางเขาสู้เขาไม่ไหวตอนนี้
กองเชียร์1 นาทีครับ1 นาที quarter ที่2ครับ
อย่าพอดลูกอย่าพอด
เอ้ย <laughs> โดนไป1 เม็ดนะ
บัวแล้วบัวแล้วสามแล้วนะสามแล้ว ฉีกออกฉีกออก
โอเค quarter ที่2ครับสันต้นม่วงนำ1-0เดี๋ยวเจอกันใหม่ quarter หน้าครับ
เดี๋ยวแก้แค้นให้